นี่ครับวันนี้ก็ จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยน oil นะครับ มันไม่ใช่เปลี่ยน oil สิเปลี่ยน โอลิงนะครับ ผมจะถอด oil น้ำมันเครื่อง แล้วก็จะเอาโอลิงออกมา2ตัวเนี่ยโอลิงอยู่นี่2ตัว แต่ว่าเราต้องถอดทั้งยวงเลยนะครับนี่มันจะมีน็อตอยู่5ตัว ตรงนี้ มีน็อตอยู่5ตัวเราต้องถอด อันดับแรกเราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ น้ำยาหล่อเย็นออกก่อนถอด เทน้ำยาหล่อเย็นออกกับน้ำมันเครื่องออกให้หมดก่อน เราถึงจะถอดนี้ได้ไม่งั้น ถอดนี้มาบึ๊บเลอะหมดครับ นี่เห็นไหมนี่ เนี่ย มันไอ้นี่มันรั่ว oil มันซึมออกมาจากไอโอลิงมันเสื่อม เพราะผมใช้โอลิงเทียบนะครับของเทียบไม่ใช่ของแท้ของแท้ไม่มีขาย มันจะมีอยู่ เส้นหนึ่งมันจะมีอยู่2เส้นของแท้น่าจะมีขายอยู่เส้นหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเส้นไหนเส้นใหญ่หรือเปล่านะมันจะมีเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ แล้วทีนี้ผมก็จะถอดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันครบรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วผมก็เลยต้องถอดออก มาเปลี่ยน ของแท้ติดรถมานะมันยังไม่เสียหรอก แต่ oil มันบวมไงของแท้ oil มันตรงนี้มันบวมขึ้นผมก็เลย เปลี่ยนเลยตอนนั้น ซื้อ มาเปลี่ยนใหม่ ทั้งโอลิงด้วยนะ แต่ทีนี้โอลิง มันเป็นของเทียบไม่ทน ต้องกลับมาเป็นใช้ของติดรถครับเดี๋ยว ออกไปดูก่อน โอ้ เลอะแน่วันนี้ อันดับแรกก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จถ่ายน้ำมัน หม้อน้ำ นี่ ของเดิมติดรถเนี่ยอยู่นี่ ยังดีอยู่เลย ก็ต้องใช้อันนี้ไปก่อน เดี๋ยวมีงบค่อยยกทั้งยวงเลยมาใส่เบิกศูนย์ นี่ก็เป็นกอง น้ำมันเครื่องแล้วก็ น้ำยาหล่อเย็น น้ำยาหล่อเย็นตัวนี้เป็น ตัวใหม่นะครับเป็นสีเขียว แต่ก่อนเป็นสีชมพู นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน นี่ครับตอนนี้ก็ได้ ถอดจุก น้ำยาออกแล้วนะครับนี่จะเป็นจุกแบบนี้ นี่ครับจุกขาวๆนะ ถอดออก ก็รอให้มันหยดให้หมดก่อนนะครับ ก็จะไปถอดสายยางนู่น พอดีน้ำมันเครื่องก็จะพอดีแหละหยดหมดพอดี หม้อพักออกหมดแล้ว สี เป็นสีสนิมแล้วมั้งนี่ จะฟูออกปนสีสนิม มันจะไม่เหมือนน้ำนะครับมันจะลื่นๆมันจะลื่นๆเหมือนมันผสมน้ำมันด้วย ไม่รู้เขาผสมแบบไหนนะ ผสมน้ำมันหรือผสมอะไรนี่โอ้สีสนิม ดีแล้วจะเปลี่ยนออก ก็รอไปถอดตัว oil ออกมานะครับ ตัวกรองน้ำมันเครื่อง ก็จะมาถอด ใส่น้ำออกครับ เพื่อที่จะถอด oil คลายน็อตออก น้ำอย่างค้างอยู่นี่ พุ่ออกมานี่ บอกแล้ว เอากระมังมา เพี้ยเต็มหน้า ว่า ห้องหมดหรือยังวะเนี่ย ไม่น่าจะหมดหรอกนั่นไงนั่นไง นั่นไง เหลือสายข้างบนอีกครับอีกเส้นหนึ่ง โอ้โหเละ โอลิง ยาวมีดินไม่น่า นี่ครับออกมาแล้ว นี่oil โอลิงนี่แหละ มันรั่วเนี่ย นี่ไม่สนิทนะครับนี่มันกิน มันเลยรั่วออกนะฮะ บางอย่างโอลิงมันจมลงไป ของเทียบมันไม่ดีครับ เนี่ยรอย เนี่ยเห็นไหม รอยมันกดเข้าไป ต้องทำความสะอาดแล้วก็ถอดนี่ออกมาครับนี่ น็อต ตัวถอดเป็นทีเบอร์30นะครับ ถอดน็อตดาบ ถุงมือ ใส่ถุงมือครับ ไอตอนขันไม่ค่อยแน่น ตอนแกะไม่แน่นมา โอ้ยโอ้ยหัวเสีย หัวเสียมาเนี่ยได้ยกลูกใหม่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขันน็อตไป6ตัวเรียบร้อย เปลี่ยนยางโอริงเรียบร้อยขัน แน่นทุกตัวแล้ว ต่อไปแล้วก็ เติม น้ำยา รอเย็นแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องครับ น็อตขันหมดเช็คน็อตทุกตัวแล้วขันหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างเป็นยังไง ครับ นั่นครับ อันนี้คือเอาออกมาเปลี่ยนยางโอริงเรียบร้อยแล้ว น็อตน้ำมันเครื่องขัน จุกน้ำขัน น็อต เช็คทุกตัวโอเค เรียบร้อยทุกตัวแล้วนะครับ ดูรอยมันเยิ้มนี่ เดี๋ยวรอบนี้ของเราดูมันจะเยิ้มไหมไม่น่าจะเยิ้มหรอกเปลี่ยนใหม่แล้ว นี่ เดี๋ยวพามาดู ตัวเก่าดูสีสนิมเลยนะ ไม่ใช่สีชมพูนะสีส้มเลยนะนี่นะ จากกล้องมันจะเป็นสีส้มเลยนะ สะท้อนแสงหรือเปล่านี่ ดูให้ไหม เป็นสีส้มแต่ข้างล่างเป็นสีชมพูไหม เนี่ยพอเราเขี่ยขึ้นมาเป็นสีชมพู แต่ข้างบนเนี่ย มันจะเป็นสีส้มลอยอยู่ข้างบน เพราะมัน ข้างล่างเป็นสีชมพูไหม เนี่ย พอเราออกมาข้างนอกไหม สีชมพูมันอยู่ข้างล่าง สีส้มเนี่ยมันลอยอยู่ข้างบน สีสนิม แบบนี้ อย่างนี้เขาเรียกสีสนิม สีส้มนะ จะเปลี่ยนตัวใหม่จะเป็นสีเขียวนะ สีเขียวปนกับสีชมพูครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับได้อยู่ เดี๋ยวเปิดขออย่าให้มันเป็นสีดำเวลา oil ถ้า oil มันแตกอะไรอย่าให้มันเป็นสีดำก็แค่นั้น ต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นี่ครับเติมน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำมันน้ำยาหล่อเย็น ขึ้นสูงจุด เนี่ยจุดนี้นะครับจุดที่เขา mark น่าจะ mark มาจากโรงงานนะนี่จุดนี้จุดเหลืองนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่ารอดู มาสตาร์ทดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง น้ำค่อยๆเดือดลงนะครับเดือดลงเรื่อยๆ ยังไล่ระบบอยู่นะ เนี่ยตอนแรกอยู่จุดนี้นะ ตอนแรกอยู่จุดนี้แล้วมันลงมา จุดจะปกติแล้วแต่ว่ามันน่าจะลดลงเรื่อยๆอีก ยังไม่ได้ขันน็อตแข้ง ลืมขันน็อตแข้ง อุ้ย ดีไม่โดนสายพานอะไร อุตส่าห์ว่าเช็คอย่างดีแล้วนั่นนี่ เนี่ยลดลงเรื่อยๆนะ จะอยู่ขีดปกติแล้วแต่ว่ามันน่าจะลดลงเยอะกว่านี้อยู่ เราจะเติมอีก มีรั่วตรงไหนไหม ไม่มี ฝั่งนี้ก็ไม่รั่วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างล่างใต้ท้อง ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วซึม เดี๋ยวไปจับดูก่อนมัน ไม่รั่ว เช็ดคราบมันออก ถ้าเกิดมันรั่วเราก็จะเห็นถ้าเกิดมันรั่วอีกรอบหนึ่ง โอ้ยรั่วอีกรอบนี้ก็ไม่ไหวหรอก ยกลูกใหม่ มันไม่ได้เป็นไรหรอกมันแค่เกี่ยวกับยางโอลิงแค่นั้น ท่อน้ำเริ่มอุ่นๆแล้วนะครับ แต่ไปดูข้างบน น้ำปกติแล้ว อยู่ประมาณนั้นแหละเดี๋ยววิ่งไปน้ำก็จะลดลงอีก โอเค ได้อยู่ ปิด ฝาน้ำเลยนะครับ ฝาน้ำนี่ก็จะเป็นฝาน้ำไอ้นี่ แรงดัน มันจะมีล็อก มันจะเวลามันมีแรงอัดมันจะดันขึ้น โอเคครับคลิปนี้ก็ เสร็จที่เรียบร้อยนะครับเปลี่ยน ยางโอลิงนี่ตัวเก่านี่มันอยู่นี่ สองตัวในเรื่องเลย เฮ้ย รั่วได้ไงวะ ไม่เหมือนของมากับศูนย์นะ ของที่อยู่มากับรถมาติดกับรถน่ะ มันดีกว่า รั่วเร็วเกิน3 เดือนเนี่ยรู้เรื่องเลย นี่ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ